สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนโปรเกม Age of อะไร Age of อะไรวะลืมชื่อครับ วันนี้จะมา สอนโปรเงินนะครับ เล่นเป็นยุคไอ้นั่น1935นี่มาแค่สอนนะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปตรงที่ OBOPS นะครับ มันอยู่ซ้ายมือล่างนะครับ ซ้ายมือล่างสุดที่มันมีตัว O ด้านหน้านะครับ กดไปนะครับ แล้วเลื่อน แล้วก็เลื่อนลงครับ เลื่อนลงให้สุดนะครับ แล้วก็คุณก็จะเจอ ไอ้เนี่ย มันเขียนว่า SANBBPOXMOBE อ่ะ ที่มันอยู่ด้านล่างอันสีดำนะครับ มันมีอะไรให้เขียนบ้างไหมเนี่ย เนี่ยกดตรงนี้ครับ เนี่ยสีเขียวเนี่ย กดไปแล้วก็กดตรงเริ่มเกม ครับ นี่เราก็จะ สามารถ เรามีเงินไม่จำกัดเลยนะ แต่แค่เงินมันติดลบ เงินติดลบมันก็ไม่ได้หรอกครับ นี่ เราจะสร้างอะไรก็ได้เป็นแบบ เป็นอะไรไปเรื่อยๆครับ เราอยู่นี่ครับก็ เจอเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามช่อง FF ดาวอังคารด้วยนะครับขอบคุณครับ